ทางคณะญาติโยมได้จัดที่เต็นท์ด้านนอกร่มไม้เย็นๆนะครับขอกราบอาราธนาทุกรูปเลยนะครับฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว พระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็จะได้เข้าร่วมประชุมที่อำเภอเชียงขวัญ นะครับนิมนต์ฉันสักวันขน่อยจะไปกับท่านจะดอกเพราะว่าเปิดประชุมเวลาหกโมง ขาดขาดแต่ข้าวเหนียวว่าสั่นตอนนี้จะหาสยันแล้วว่า เอ้ยเอิดมาสกมวยว่ามีข้าวเหนียวมันบ่ได้กำกำปั่น ข้าวเหนียวได้แม่กลัว อืมครับว่ามีข้าวเหนียวมันสกว่าแสบว่าสั่น
เอาพอเขาเก็บมาไว้หลายๆเนี่ยของหวานเนาะ
เอาข้าวเหนียวขึ้นมา เอากระติบเผาถวายหลวงพ่อเจ้าคุณกัน
ข้าวเหนียว
หลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นว่าเอาข้าวเหนียวดอกว่ามีแก้วเสียม นะครับ